สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 ครับคลิปสรุปผลมวยส่งกันเป็นประจำที่นี่สถานีมวยไทยครับผลคู่แรกศึกจ้าวมวยไทยครับฝ่ายแดงผาด่างแก้วสำริดชนะน็อกยก 4 ยอดมณีสวนจากคาเฟ่พลิกราคา 4-1 คู่ 2 ฝ่ายแดงรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ชนะน็อกยก 4 นรินเดชไหทองคำครับราคาก็อยู่ที่รักชุมพร 3 ยกเนี่ยต่อไปแล้ว 4-1 หลังจากนั้นก็ตามราคาครับรักชุมพรไล่อัดน็อกไปในยกที่ 4 คู่ 3 คู่เอกของรายการวันนี้วูคองศิษย์เจริญวิทย์ชนะคะแนนเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดแบบขาดลอยครับ3ยก 12-1 แต่ก็มีเฮนิดๆนะครับยก 5 เพราะว่ามีฉีดยามา 2 ล้านบาทฝ่ายน้ำเงินเดินบุกเดินบวกโอ้โหได้เสียวพอสมควรเลยมีหมัดมีศอกเข้ามาแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลครับวูคองชนะไปผลคู่ 4 ครับคู่นี้ต่อยกันสนุกเลยนะครับฝ่ายแดงเนรมิตนะครับชนะคะแนนฝ่ายน้ำเงิน2ชาติพลิก 2-1 5-2 ครับแต่ว่าฝ่ายแดงก็ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฝ่ายแดงเคยชนะมาไว้เมื่อครั้งก่อนครับนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปนะครับคู่ที่นอกกันมีคู่ของรักชุมพรท่าสยาสัตว์นะครับชนะน็อกนรินเดชไหทองคำให้ดูกันเป็นไฮไลท์เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุบุทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ
ผล การแข่งขัน